สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่า ที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแก่ข้าวเมือใส่เล้าพู้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าปั่นเมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้สาวนุกก็สิแก่ข้าวพี่น้อง ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระสอบข้าวหั้นแหละพี่น้อง แต่สาวนุกก็ยังบ่ทันได้มัดดอกเนาะ แต่ก็สิย่อขึ้นรถอีกก่อนเนาะพี่น้อง ย่อขึ้นรถก่อนพี่น้อง นี่สาวนุกก็สิหามข้าวขึ้นรถเนาะพี่น้อง หามข้าวขึ้นรถพี่น้อง มาซอยสาวนุกหน่อยเด้อ ทางใด ใกล้สิเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังประมาณสามเที่ยวเนาะ ที่ไปตกบ่ จับเข้ากันนะเล่น ใส่จักสอบครับ 10 11 บ่
พอแล้วพัง
พอบ่ หก แปด ที่เขาไป ใส่อีกสอบงานพอ พอไหม สอง สี่ หก แปด 10 11 สอบพอละ เพราะว่าทางยากเนาะพี่น้อง สาวนุกก็สิใส่บ่หลายพี่น้องเอ้ย ไป เมือบ้านบัดนี้ สิเป็นข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย ตากพี่น้อง ตากทั้งเป็นหมัด ตากทั้งเป็นเม็ดเนาะ มีครบรส แหละ สิพาเมือบ้านบาด หนทางก็สิยากแน่แหละเนาะพี่น้อง หามันคือบ่ใส่เอากบ แดด มันสิเป็นน้องชายเนาะพี่น้อง พู้นแหละ เมือบ้านพู้นแหละพี่น้อง มัน ยังแต่ข้าวบ่สุกพี่น้องเอ้ย พู้นอยู่นาโคกของสาวนุกพู้นแหละเนาะ ทั้งข้าวบ่สุก แล้วก็ยังข้าวงันเนาะพี่น้อง ก็ยังแถวนี่แหละพี่น้อง แถวตะกร้าตัวดำนำลังเนาะ ก็ยังนาทงใต้อีกทงหนึ่งพี่น้อง ที่สาวนุกยังบ่ทันได้ไปเก็บเกี่ยวเนาะ แก่ข้าวตัวนี้เมือไว้เล้าซะก่อน ทางนาสาวนุกก็ยากเติบแล้วพี่น้อง นี่ก็อีพ่อเพิ่นเอาจกขุดเนาะ เพิ่นแปลงทางมื้อเช้านี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิแก่ข้าว ย่านรถคาเนาะ แต่สาวนุกก็บ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้อง ปกติสิใส่เที่ยวละ 15 เนาะ ถังสะแลวนี่ อันนี้สิได้แต่เที่ยวหนึ่ง 11 สอบเนาะพี่น้อง ก็จะเที่ยวหลายเที่ยวแหน่เนาะ ข้าวสาวนุกก็ 50 กว่าสอบนี่แหละพี่น้อง หลายเที่ยว สี่ห้าเที่ยวพู้นแหละเนาะ จังสิเบิด ทางก็ยากพี่น้องเอ้ย เลาะชมบรรยากาศแคมทางเมือนำกัน เพื่อฮอดเฮือนพี่น้อง แถวนี้ก็ป่าดงพงไพรโคกนาสาวนุกเนาะ แคมทางพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกพาพ่อแม่พี่น้องขี่รถไถ รถอีแต๊ก ขี่รถอีแต๊กเมือทางเนาะ โอ้ย ปั่นแล้ว แล้วก็แก่เนาะพี่น้อง บาดมาย่อกระสอบข้าวซอยสาวนุกแหน่เด้อ ผู้ใดว่างก็ได้เนาะ สาวนุกสิต้มเป็ดให้กินพี่น้องมื้อนี้ ทางก็โค้งได้พี่น้องเอ้ย มีฮอดโค้งได้แถวนี้ มื้อนี้ก็แดดเนาะพี่น้อง ทางก็บ่ดีปานใดพี่น้อง ขลุกคลุกคลิกเนาะ ก็ค่อยไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางก็ยาก ก็สาวนุกผู้นั่งในรถก็ได้ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้อง หากำลังฮอดห้วยใหญ่เนาะ ทางในห้วยใหญ่ก็ยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังฮอดห้วยใหญ่เนาะ ใกล้สิฮอดบ้านสาวนุกแล้วแหละพี่น้อง สิเป็นน้ำคลองเนาะ ป่าน้ำพี่น้องเอ้ย กกน้ำเนาะ อันนี้ ฮอดห้วยแล้วบัดนี้ ค่อยได้ห้ำ ค่อยได้ โอ้ ท่วงรถเนาะ อีอันนี้เนาะหำ เอาจกมาขุดลงเลยว่ะ มาจังหน่อยให้บอมขุดลงได้บอม
บ่นะ อย่าหายใจเข้ามา
แปลงตัวทางขึ้นพุ้นนะ ฮอดห้วยใหญ่เนาะพี่น้อง ก็สิยากเนาะ ทางแก่เข้าก็ ทางก็ยากได้พี่น้องเอ้ย จนฮอดเฮือนพุ้นแหละ ทางยากอันนี้เนาะ น้ำในห้วยพี่น้อง โอ้ รถพ่อรถแล้วพี่น้องบาดนี่ สิหลีกกันได้บ่หำบาดนี่ หลีกไปทางไหนบาดนี่ พี่เด้อ เฮาไปทางนี้เด้อ ให้พี่อ้ายเราขึ้นทางนี้ รถคากันเลยพี่น้องบาดนี้ รถพ่อรถเลย รถสองคันเนาะ พ่อกันเลย ไปทางไหน สิไปปั่นข้าวนะ โอ้ แล้วรถปั่นข้าวลงมาแล้วพี่น้องบาดนี้ เฮ็ดจังไดบาดนี้ หลีกไปทางไหนได้บาดนี้ มันสิหลีกได้บ่ หลีกบ่ได้แล้วบาดนี้ ทางนั้นเพิ่นลงค้อยบาดนี้ เฮ็ดจังไดพี่น้องบาดนี้ โอ้ แม่พี่น้อง
ไปเลยเจ้าฮะ
โอ้ รถมาคากันเลยพี่น้องบาดนี้ จะแล้วบ่ส่งสัญญาณก่อน รถมาคากันสามคันพี่น้องในห้วยบาดนี้ โอ้ รถทางหน้าก็คอลงค้อยเนาะพี่น้อง ทางรถของสนุกก็สิขึ้นโน้นเนาะ ทางนั้นมันลงค้อย มันลงค้อย มันเป็นรถปั่นข้าวพี่น้อง มันก็หับน้ำหนักหลายเนาะ มันก็หลีกบ่ได้พี่น้อง เราสิหลีกไปทางไหนบัด หำถอยมาอีกดูเฮาน่ะ ชีวิตนะหำ เบิ่งได้ อย่าพาไป
จอดก่อน จอดก่อน จะไปบ่ได้เลยฮะจอดก่อน ก่อนแล้วก็ถอยหลังจะไปยันไปบ่ได้เหรอฮะ
มันเงี่ยงอะเต้มันสิหนัก
เด้นี่ยันนี่
มันรถปั่นเข่าแล้วเนาะพี่น้อง ย่านมันปีนเนาะเพราะว่าให้สนุกหลีกก่อนเนาะพี่น้องเพราะหลดลงมาพร้อมกันเลยพี่น้องสองคันเนาะ โอ้เสียวแห้งพี่น้อง เพราะว่าทางนั้นนี่มันเป็นทางยากพี่น้องเอ้ย มันหลีกกันยากเนาะ ต้องถอยหน้าถอยหลังโอ้สักเสียวแห้งเลยเมื่อกี้นี่ ทางก็ทางยากพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากเฮ้ย เจ้าว่ายังสิมาอีกข้างหน้าอีกพระเจ้า
แล้ว
เพราะว่าทางอันนี้มันเป็นทางขดทางโง่เนาะพี่น้องมันบ่เห็นรถคันนี้ เราต้องก็คอยไปคอยมาเนาะพี่น้องสนุกกับย่านคือกันเนาะเสียวคือกันเพราะว่า มันสิบ่เห็นกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบังห้วยเนาะ มันเป็นห้วยเลิกบ่อยากเห็นรถพี่น้องเอ้ย เวลารถมา เสียวสนุกก็ได้เนาะ ย่านพี่น้อง เบิ่งสนุกที่สองเจ้าว่ามีรถอีก บ่มีพี่น้อง ทางมันยากเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นโศกเป็นเหวเนาะทางเส้นนี้ก็ ตั้งแต่สนุกเกิดมาสนุกก็เห็นรถเนาะทางเส้นนี้พี่น้อง ก็เที่ยวแต่เมื่อก่อนมันสิบ่เลิกปานนี้นะ พี่น้องแต่ก่อนบ่เลิกปานนี้ทางเนาะมันสิอยู่สูงขึ้นทาง แล้วมันคนเที่ยวหลายผ่าหลายปีมาเลยๆมันก็เลยเลิกพี่น้องบัด ทางพี่น้องเอ้ย คอยได้ห้ำคอยได้ ยันรถทางหน้ามาจะรอใส่กันนะพี่น้องเสียวแหงพี่น้อง ทางนี้นี่ตีนเป็นศอกศอก ไปบ่ได้ทำเบิ่งได้ สั้นแหงพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ มันขึ้นยาก ขึ้นเด้อให้ขึ้นเด้อ อย่าให้คาได้ ยับ โอ้รอดพี่น้อง รอดรอดรอด ฮอดเฮือนบ้านเนาะ ฮอดบ้านแหละพี่น้องบ้าน ยายก็นั่งของมอกอยู่เตียงเนาะ ยายก็สะบนนั่งอยู่เตียงของมอกขาพี่น้อง โอ้ นี่แหละเล่าของสนุกกันเนาะสนุกยังสิเฮ็ดใหม่อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า เขาเฮาก็สิบ่ได้ถอกเนาะเฮาสิไว้เป็นกระสอบเลยเนาะเพราะว่าเหล้าบ่ดีเนาะพี่น้องสนุกยังสิได้เฮ็ดใหม่อยู่ แล้วเข้าก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพราะว่าทั้งรถนี่สนุกสิ ใส่บ่หลายเนาะพี่น้องเขาก็เลย อันนี้ก็สิเป็นเหล้าของสนุกพี่น้อง สิเป็นเหล้าของสนุกเนาะพี่น้องก็สิไว้แบบนี้เนาะเพราะว่าเหล้าบ่ดีปานใดพี่น้อง สนุกยังสิเฮ็ดใหม่อยู่เนาะก็เลยสิไว้เป็นกระสอบนี่แหละพี่น้อง <laughs> น้องชายกับหลานเนาะพี่น้อง สิย่อข้าวขึ้นเหล้าเนาะบัดนี้ มาย่อซอยสนุกเด้อไผก็ได้ คอยได้คอยได้ทำสั้นดีๆนะ
มันเต็มโพด
มัดไหมมัดไหม
เต็มโพดเขา เดี๋ยวนี้เจ้านักตัวเอา
อ่ะมัดไหม ห่อนลงเทียนลง อันนี้ก็สียาเป็นยายเนาะพี่น้องก็สะบนพี่น้องเพิ่นนั่งถ่าอยู่เฮือนเนาะ เพิ่นซื้อมวยไปหนึ่งข่าวพี่น้อง นี่จะเป็นยายของสนุก สบายดียาย
สบายดีสิเด็กว่าสบายดี
สบายดี
แม่มันกล้อง
เออเตอ มอมแมวอะไรเบกอะ ละปัดขี้เป็ดพี่น้องเบิ่งสนุกสิหาปัดอันนี้ให้เราก่อนพี่น้อง
เหม็นขี้เป็ดกับปะนาน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปค้นข่าวสนุกก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสนุกก็สิขอตัวลาเนาะ จังได้สนุกกะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็หาเบิ่งหับส้มคลิปสนุกแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์แห่งใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อหมู่เพื่อนเบิดสุขุทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจสนุกเนาะพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี